เอานี่ ยกบอล บอลเพื่อ
สวัสดีครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ ถ่ายทอดสด กิจกรรมในสระ ให้ได้ดูกันเลยครับ ก็มือนึงก็ถือกล้องมือนึงก็ถือโทรศัพท์ให้ลูกค้าถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ บรรยายเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับเน้นให้ดู ภาพชัดๆกันนะครับ เพราะว่า สายตาต้องจ้องอยู่ที่กล้องลูกค้านะครับ ความสนุกสนานมีกัน ทุกวันครับ แค่จะออกสื่อหรือไม่ออกสื่อเท่านั้นนะครับ
เอานี่ ถอย
พังแท่นแก้วครับ
ยกบอล ถอยแล้วถอยถอย บอล บอลเด้อ
Stand up, stand up. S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 how your hand. Show your hand. Sexy, sexy. <laughs> Yes. 1, 2, 3. <laughs> Yeah, looking camera. Show your hand. Sexy, sexy. 1, 2, 3. Wow. Show hand. Yeah. Very beautiful. <laughs> ว้าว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 ดูความน่ารักของช้างไทยครับนะครับ ครับ สิ่งที่ ลูกค้าแล้วก็ช้างมีความสุขครับไม่ได้อยู่ที่การ ควบคุมด้วยอุปกรณ์โซ่ตะขอครับว่าไม่ได้หมายความว่า จะ ไม่มีโซ่ไม่มีตะขอแล้วช้างจะมีความสุขนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่โดยสิ้นเชิงครับมันขึ้นอยู่ที่ว่าความรักความเข้าใจในการดูแลครับนะครับ ช้างที่ เลี้ยงด้วย ไม่เลี้ยงด้วยตะขอเลี้ยงอิสระมือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหามาเรื่อยๆนะครับ มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าแค่เขาไม่ออกสื่อแค่นั้นแหละครับ Thank you นะครับ ปัญหาก็คือนะครับล่าสุดนะครับ ในเมื่อพื้นที่มันจำกัดคับแคบนะครับไม่ว่าคุณจะเลี้ยงแบบมีโซ่ มีตะขอ หรือ ไม่มีตะขอไม่มีโซ่ไม่มีอุปกรณ์ตามแต่นะครับในเมื่อ พื้นที่มันจำกัดนะครับพื้นที่จำกัดนะครับปัญหามันก็มาครับล่าสุดนะครับช้างโลกสวยครับช้างโลกสวยครับลูกช้างตายหนึ่งเชือกนะครับ แล้วก็ปัญหาตอนนี้ก็คือ ช้างที่อาบน้ำโคลนบ่อยๆแล้วก็ไม่มีการถ่ายเทนะครับพื้นที่แคบๆนะครับ ช้างตอนนี้ น้ำนะครับได้กัดเซาะนะครับห้องกองฟุตนะครับเท้าช้างนะครับ หลายเชือกนะครับแล้วก็ต้องใช้การรักษานะครับใช้ระยะเวลา2 เดือน 3 เดือนขึ้นนะครับผมถามว่าความทรมานอยู่ที่ใครครับนะครับอยู่ที่ช้างครับ ความเจ็บปวดมันอยู่ที่ช้างนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นคุณรักช้างแบบไหนนะครับ อยากจะทบทวนว่าคุณรักช้างแบบไหนนะครับ รักช้างยังไงนะครับให้ช้างได้ สิ้นลมหายใจนะครับ แล้วก็ให้ช้างได้มีความเจ็บปวดแบบนี้นะครับ นี่คือคำถามที่ต้องทำการบ้านแล้วนะครับแล้วก็ท้องที่อยู่ยังไงครับนะครับต้องตรวจสอบดูแลหรือไม่นะครับ ตรงนี้อยากจะฝากไว้นะครับไม่ใช่ว่าคุณเห็นช้างใช้โซ่ใช้ตะขอแล้วหาว่าเขาทารุณทรมานช้างนะครับสิ่งที่แท้จริงมันอยู่ยังไงนะครับอยากจะฝากเอาไว้นะครับ อยากจะฝากเอาไว้ในเมื่อพื้นที่คับแคบนะครับ4 3 4 ไร่นะครับ 4-5 ไร่ช้าง20 30 เชือก10 กว่าเชือก20 เชือกมันเพียงพอหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เวรกรรมมันตกอยู่ที่ใครนะครับมันตกอยู่ที่ช้างนะครับล่าสุดตายนะครับ1 เชือกนะครับไปเสิร์ฟดูนะครับปางไหนนะครับแล้วก็ น้ำนะครับได้กัดเล็บเท้าช้างนะครับจน เจ็บปวดนะครับใช้การรักษาไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงหรือเปล่านะครับที่ไม่ใช้โซ่ไม่ใช้ตะขอ แล้วก็ไม่ทรมานช้างนะครับ อยากจะฝากเอาไว้นะครับฝากไว้ให้คิดนะครับ คนที่ไม่มีประสบการณ์แล้วก็อห่อหมกโอนเอ็นตามกระแสนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่อยากให้มันรู้ว่าความเป็นจริงมันอยู่ยังไงนะครับคนที่รักช้างจริงๆเขาเลี้ยงยังไงนะครับ ช้างที่ใช้โซ่ใช้ตะขอมันทรมานจริงไหมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความรักความเข้าใจนะครับ อากาศวันนี้ครับ ตอนนี้เลยนะครับ ที่ปางช้างกำมะลาครับ นะครับเห็นไหมครับผูกโซ่ตลอดครับแต่ว่าการใช้โซ่นะครับ ถูกวิธีหรือไม่ช้างเจ็บปวดหรือไม่ครับนะครับมีบาดแผลหรือไม่ช้างไม่มีบาดแผลครับนี่ครับเพิ่ง ขึ้นมาจากสระอาบน้ำกับลูกค้าสดๆร้อนๆครับนะครับ เราไม่ตอแหลต่อโลกนะครับ ไม่ดราม่านะครับ ถามว่าไอ้พวกฝรั่งที่มาเข้ามาควบคุมดูแลนะครับ ควบคุมดูแลช้างนะครับช้างไทยตอนนี้นะครับ เขามีความชำนาญแค่ไหนนะครับแล้วก็ไปตามนะครับสุดท้ายนะครับ ช้างตายนะครับทุเรศมากครับส้นตีนจริงๆเลยครับเอาลูเอา เอาลูเอา โอเคครับ <laughs> เนี่ยครับลูกค้าวันๆก็ไม่เยอะครับลูกค้า booking นะครับ booking โดยตรงนะครับ จองทางเพจนะครับมานะครับแล้วก็เนี่ยครับได้ดูแลลูกค้าเต็มที่นะครับระหว่างควานแล้วก็ลูกค้านะครับ ลูกค้ามีความสุขครับ แค่นี้ครับคือจบครับนะครับ ไม่ได้ไปแข่งขันว่า ปางโน้นปางนี้แขกเยอะไม่เยอะนะครับ เราไม่มีลูกค้าครับแล้วก็เราไม่ได้แข่งขันกับใครนะครับแล้วก็อย่างที่พูดนะครับว่า ไม่ได้มีหุ้นส่วนเกี่ยวข้องกับใครอะไรทั้งนั้นนะครับอยากจะฝากไว้แล้วก็ปัญหาจะมีมากมีน้อยขนาดไหนคิดดูเอาเองครับนะครับ ไม่ได้หุ้นส่วนไม่ได้เช่าที่ อะไรกับใครทั้งนั้นนะครับเพราะงั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็น้อยอยู่แล้วครับนะครับ การตัดสินใจมันง่ายนะครับ นี่รถถอยมาไปไหนล่ะถอยมาไกล ถอยมาทำไม อ๋อรับสองสาวนี้ yes กำมะลาใช่ไหม อ๋อวินเดมที่ว่าจองผ่านพี่มาใช่ไหม เนี่ยครับสาวๆครับนี่แต่สาวๆสวยๆครับพนักงานของเราครับ จีบได้ครับจีบได้ครับแฟนตายแล้วทั้งนั้นครับโสดแต่ไม่ซิงครับ <laughs> อารมณ์ดีขำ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 กันนะครับ ดูครับบรรยากาศนะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายทอดสดให้ดูกันนะครับบรรยากาศในการ ทำงานในการทำโปรแกรมของพวกเรานะครับ วันนี้มีโอกาสก็ ไลฟ์ให้ชมกันนะครับ ฝนก็มาเรื่อยๆครับ บรรยากาศก็ดีครับโน่นครับที่เห็นอยู่ต้นทุเรียนครับกำลังจะร่วงหล่นให้ได้ ชม ชวนชิมรสชาติของฤดูกาลนี้กันแล้วนะครับ ก็รอบๆก็อยู่กับช้างครับช้างไม่ได้ทำงานครับ ต้นพลายราเชนครับยืนอยู่ ซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับ ผูกไว้ใกล้บ้านผูกไว้กับบ้านนะครับ ไม่ได้ทำงานครับ ซื้อมาเลี้ยงเล่น มาเลี้ยงกับความรักความชอบจริงๆครับครับ นี่บังจูไปไหนนี่
บังจูไปซื้อหาซื้อแปลงหญ้า
ไปหาซื้อแปลงหญ้าเหรอ เอา เพราะว่าไปไหน ต้นฝั่งโน้นก็ มุมของเด็กๆครับ นะครับเห็นอยู่ครับโน้นครับ หลายเต็งหนึ่ง กับ พังชบาแก้วนะครับ รอบๆครับมีแต่ช้างครับแล้วก็ทำงานวันละเที่ยวสองเที่ยวครับ มีความสุขอยู่กับบ้านนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับไม่ได้แข่งขัน กับใครธุรกิจนะครับธุรกิจใครธุรกิจมันนะครับ ความอิ่มอยู่ตรงไหนความพอเพียงอยู่ตรงไหนนะครับอยากให้ทบทวน คิดกันนะครับ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่ามนุษย์เงินเช่าครับ ยังไงก็ต้องดิ้นรนขวนขวายครับเพราะว่าถ้าไม่ดิ้นรนนะครับอยู่กับที่คงไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เข้าใจความรู้สึกกันด้วยนะครับสู้ๆนะครับทุกคนครับโอเคครับสวัสดีครับ Changhai Channel ครับปางช้างกำมะลาครับนะครับ ปางช้างกำมะลานะครับ บรรยากาศที่ วิวร้อยล้านพันล้านของพวกเรานะครับ อมตะมั่นคงยั่งยืนนะครับ Changhai Channel ครับช่อง Changhai Channel นะครับติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.